ครับ สวัสดีครับ แม่พี่น้องបងប្អូនแซมไซที่เคารพรักทุกท่านครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็โมประเตียกนี่เฮ้ยครับ ครับ มื้อนี้ก็มาลงซีอีกแล้วครับ มื้อนี้ มื้อก่อนนะก็ใส่เบ็ดปลากดครับ สองมื้อที่ผ่านมาแล้วครับ มาลงซีครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดปลาลาดเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ใส่เหยื่อขี้ตะเดือนครับ ขี้ตะเดือนน้อย ขี้ตะเดือนคดครับ ไปหาคือขี้ตะเดือนตัวใหญ่ก็บ่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาขี้ตะเดือนคด มาลองเบิ่งครับ มันหายากครับพี่น้อง ตะเดือนคดครับ มันคดจังซี่นะ มันกิ่งคืออันนี้ครับ เสียบ คือปีนั้นก็ใส่ขี้ตะเดือนคดนี่แหละครับ ช่วงนั้นน้ำมันน้อยครับ นี่ครับ ขี้ตะเดือน ขี้ตะโลยครับ ภาษาบ้านๆ เฮา ภาษาเขมรเขาจินเลนครับ นุยจินเลน เหยื่อจิน ขี้ตะโลยครับ ก็มาใส่ในป่าข้างฝั่งนี่แหละครับ ป่าหญ้า ป่าอุ้มไม้ เถาวัลย์ไม้นะครับ มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาลองเบิ่งครับ มันสิใส่ได้ง่ายกว่าเหยื่อหมักน้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูเสียบยากพี่น้อง เสียบยากอีหลีครับ มันจะมื่นครับ นี่ก็ได้เหยื่อตัวโลยใหญ่สองตัววะนี่ครับ ขุดไปพอ สิใส่เลาะฝั่งนี่แหละครับ เหยื่อขี้ตะเดือนก็ กินทุกปลาเลยครับอันนี้เป็นเหยื่อเอิ้นยาวหยัง เป็นเหยื่อสากลครับว่า ปลากระตบปลาขะแยงปลากด ปลาคอ ปลาอิหยังก็กินครับนี่ตัวนั้นเมื่อมันตอดแล้วครับจักอิหยังบ่นี่ ปลาลาสิกินทันบ่พี่น้องแม่นสิหมดก่อนบ่ มันเป็นเหยื่อน้อยเนี่ย ใส่แล้วก็หมดเอ้ยก็ซ้ำมาเฮ็ดเล่นเลยครับพี่น้อง โอ้เบ็ดก็บ่ได้ยัก เลยครับพี่น้องนี่ มือใส่ปลากดมาตัดเบ็ดเกือบ20หลังพุ่นนะครับ บ่ได้ปลดบ่ได้กินเลิกปลดบ่ได้ก็ตัดเสือกเลยครับ วันนี้ก็ลืมครับลืมมายักมาใส่เบ็ดใส่เหยื่อใส่หน่วยเบ็ด ไปขาดเบ็ดไปหลายครับ เหยื่อขี้ตะโลยครับ มาลองเบิ่งครับ มันสิ มีปลาลาดกินบ่ครับ ผมว่าอยู่ซี่ก็ธรรมดากับปลาลาดเนี่ยหลายคือกันนะครับ แต่ว่า ย่านแต่เหยื่อบ่ ปลาลาดกินบ่ทันนะครับพวกปลาขาวปลา ทุกอย่างแหละปลาขะแยงแหละครับ มักจะมาตอดกินก้นเบิดครับ มันสิเล่นเหยื่อก่อนหมด ปลาลาดปลาลาดก็คือไตรกระจึงครับ ภาษา กลางเขาก็เอิ้นหยังภาคกลาง ปลากระทิง ปลากระทิง มาลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าท่านเคยใส่จักเทื่อดอกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกครับของปีนี้ ที่มาใส่ปลากระทิงครับ มีคนมาใส่บ่หนอ แทน ปลากระทิง เพราะเหยื่อมันน้อยครับพี่น้อง ย่านแต่ว่าพวกปลาขาวปลาขะแยงน้อยๆ แต่มันกิน มาแหบกินเหยื่อหมดก่อนเนี่ย ย่านแต่ตัวนี้แหละครับ ปลาน้อยหลาย แต่ถิ่มลงไปหั่นมันยังมาตอดเล่นมับมับมับแมบครับ ได้คิดว่ามันสิอยู่ให้บ่พี่น้องเอ้ย คือจั่งใดก็ลองเบิ่งก่อนล่ะครับ สิกินจั่งใดก็ลองเบิ่งก่อน เหยื่อคดครับ นี่ไง เราต้องเสียบคดๆ จั่งซี้แหละครับ หมุนลวงมือมันคือบันดะนำน้อง เอ๊ะ ไตรจึง ไตรกระจึง ซากเมียนไตรกระจึง ไตรกระจึงก็คือปลาหลาด มันสิเหลือบ่พี่น้องเอ้ย นั่น ใส่ลงไปก็ตอดแมบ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  เฮ็ดจั่งใดเอา ใส่ลงไปปลาหลาดกินไคแน่ ปลาแนวอื่นกินโลด เหยื่อเบิดก่อนติครับ โอ้ย เบ็ด ตัดบ่ได้ ใส่หน่วยมันบ่ เฮ้ เป็นไง มื้อนี้อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ร้อน โอ้ ไปขุดเหยื่อซั่นแหละสิได้ เหงื่อเปียกเสื้อมันเลยครับ เพราะว่ามันแล้งดินแข็งๆ อะ มันอยู่ลึกครับ ขุดลึกจนประมาณ 50 เซน 40 50 เซนนี่แหละ แต่ฮอดมันเนี่ยอยู่ลึกครับ ขี้ตะโลยคดครับ อยู่ลึกแฮง จรู นึกก็คือจรูนั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เว้าภาษาเขมรให้พี่น้องฟังไว้แนะนำ มาบอกภาษาเขมรครับ พี่น้องที่เป็นลาว เขาเอิ้นว่าจั่งใด ฮู้แต่ภาษาเขมร ภาษาลาวนี่ครับพี่น้อง ภาษาส่วย ภาษาส่วยก็บ่ฮู้ดอกครับ ฮู้ว่าแต่จะโดยนะ อื่นมาลอยจะโดย อนุเฒ่า อแมะเฒ่า อื่นใบอันตรวย อื่นใบอากา อันตรวยคือไก่ แกงไก่ ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีก มื้ออื่นเช้าเด้อ มาลุ้นอื่นเช้านำกันครับ สิหมานบ่ครับ มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ มาลุ้นนำกันอีกคืนหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้แหละครับ พ้อกันใหม่ครับ มื้ออื่นเช้า ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ